จากนั้นเราก็จะเย็บชิ้นส่วนกระเป๋านะคะ หน้าแล้วก็หลังติดกัน โดยเอาด้านถูกนะคะ ประกบเข้าหากันค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะหาตำแหน่งกลางของกระเป๋านะคะ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างค่ะ ให้ชิ้นหน้าชิ้นหลังตรงกันนะคะ จากนั้นเราก็จะเย็บด้านล่างติดกัน เราจะเว้นช่องนะคะ ไว้สำหรับใส่สายกระเป๋าผ้าเข้าไปนะคะ แล้วก็ส่วนด้านบนเราก็จะเย็บส่วนของสายกระเป๋าที่เราถักไว้นี้นะคะ เข้าไปแบบนี้ค่ะ ก็นะคะ เริ่มต่อไหมเข้าไปที่ชิ้นส่วนกระเป๋าก่อนนะคะ ด้วยการแทงเข็มเข้าไปที่หลักของตัวกระเป๋าเลยนะคะ โดยความยาวที่ไหมที่บีใช้นะคะ จะยาวเท่ากับ สาม เท่านะคะ ของความยาวรอบส่วนกระเป๋าทั้งหมดค่ะก็จะได้ความยาวของไหมที่ยาวพอสำหรับเย็บทั้งหมดเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็แทงเข็มย้อนกลับค่ะ เพื่อล็อกไม่ให้ตัวไหมหลุดได้ง่ายนะคะ แล้วก็จะเริ่มเย็บนะคะ โดยบีเริ่มจากตรงส่วนกลางของตัวกระเป๋านะคะ วิธีเย็บก็เหมือนที่เราเย็บส่วนของสายกระเป๋าติดกันค่ะ ก็คือแทงเข็มใต้ทั้งสองห่วงของแต่ละชิ้นนะคะ ในหลักที่ตรงกันค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะแทงเข็มนะคะ ในหลักถัดไปค่ะ ไปยังหลักที่ตรงกันนะคะ แล้วเราก็เย็บด้วยวิธีเดียวกันนี้นะคะ จนถึงตำแหน่งที่เราจะเว้นไว้สำหรับใส่สายกระเป๋าค่ะ ค่ะ ตรง ตรงตำแหน่งนี้นะคะ บีจะข้ามทั้งหมดสี่หลักค่ะ ก็วิธีนะคะ ก็แทงเข็มเข้าไปที่หลักตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ข้ามสี่หลักแล้วก็เริ่มเย็บต่อได้เลยค่ะ ก็จะได้ช่องสำหรับใส่สายกระเป๋ามาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เย็บต่อไปค่ะ ด้วยวิธีเดียว ด้วยวิธีการเดียวกันนี้จนถึงตำแหน่งที่เราจะติดตัวสายกระเป๋าถักเข้าไปค่ะ ค่ะ พอมาถึงตรงตำแหน่งที่เราจะติดสายกระเป๋า เราเอาสายกระเป๋าเข้าไว้ด้านในนะคะ แล้วเราก็จะเย็บทั้งสามส่วนนี้ติดกันค่ะ เริ่มด้วยการแทงเข็มที่ชิ้นหลังนะคะ มาที่ตัวสายกระเป๋าค่ะ แล้วก็ไปที่ชิ้น หน้านะคะ แล้วก็ที่หลักถัดไปนะคะ ก็ทำเหมือนกัน คือเย็บทั้งสามชิ้นเลยค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ มาดูวิธีการเย็บสายกระเป๋าอีกข้างหนึ่งนะคะ นำสายกระเป๋านะคะ สอดเข้าไปด้านในค่ะ แล้วก็เย็บสามชิ้นติดกันนะคะ ชิ้นตัวกระเป๋ามาที่สายกระเป๋า แล้วก็ชิ้นตัวกระเป๋าอีกชิ้นหนึ่งค่ะ ก็ถ้าอยากให้ สายมันเย็บแน่นหนาเราก็ในหลักแรกแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ เราก็อาจจะแทงซ้ำสักสองครั้งค่ะ จากนั้นก็ เย็บที่หลักถัดไปได้เลยค่ะ ที่หลักสุดท้ายนี้นะคะ เราก็อาจจะแทงซ้ำสักสองครั้งค่ะ เพื่อให้แน่นหนาขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เย็บสองชิ้นนี้ติดกันต่อไปค่ะ จนถึงตำแหน่งที่จะใส่สายนะคะ ตรงนี้เราก็เว้นไว้ แล้วก็เย็บต่อให้เรียบร้อยค่ะ ก็หลังจากเย็บชิ้นงานติดกันทั้งหมดแล้วนะคะ งานก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ ส่วนช่องที่เว้นไว้ตรงนี้นะคะ เราก็เอาสายกระเป๋าผ้าสอดเข้าไป แล้วก็เย็บติดกันให้แน่นหนาค่ะ หลังจากที่เย็บสายกระเป๋าผ้าติดกับตัวกระเป๋าแล้วนะคะ เราก็สอดปลายของสายกระเป๋าผ้าเข้าไปที่ตัวปรับ สายกระเป๋านะคะ แบบนี้ ส่วนของสายกระเป๋าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับช่องด้านบนนี้นะคะ ก็ติดซิปความยาว สิบแปด นิ้วค่ะ ส่วนชิ้นส่วนตกแต่งนะคะ ทั้งตาขาว ตาดำ แก้ม แล้วก็ส่วนหูนะคะ เราจะเริ่มต้นเหมือนกันด้วยการทำเมจิกริงค่ะ ก็คือใช้นะคะไหมพรมนะคะ พันรอบนิ้วชี้นะคะ สองรอบค่ะ จากนั้นก็จับไหมนะคะ ไว้ด้วยนิ้วก้อยและนิ้วนางค่ะ แล้วเราก็สอดเข็มนะคะ ใต้ห่วงทั้งหมดเลย แล้วก็เกี่ยวไหมนะคะ ขึ้นมา จากนั้นก็เกี่ยวไหมผ่านห่วงค่ะ เราก็จะได้เมจิกริงมาแล้วนะคะ โดยทุกชิ้นส่วนนะคะ เราก็จะถักด้วย หกเอ็กซ์ ค่ะ ลงไปในเมจิกริง จากนั้นนะคะ เอาเข็มออกแล้วเราก็จะรูดปิดห่วงนะคะ โดยมันจะมีอยู่สองเส้น เราจะดึงปลายไหมก่อนเพื่อดูว่าห่วงไหนขยับนะคะ ห่วงไหนที่ขยับเราก็จะดึงเส้นนั้นก่อน เราจะเห็นว่าเส้นนี้ขยับนะคะ เราก็ดึงเส้นนี้ก่อน โดยดึงทางที่ติดกับปลายไหมนะคะ เพื่อปิดห่วงแรก ส่วนหัวที่เหลือนี้เราก็ดึงปลายไหมเพื่อปิดค่ะ จากนั้นเราก็จะถักเลื่อนห่วงนะคะ ติดกับหลักแรก เนื่องจากว่าชิ้นงานทั้งหมดนี้มีถักแบบเลื่อนห่วงทุกแถวนะคะ ก็คือแทงเข็ม แทงเข็มนะคะ ที่หลักแรก ตรงนี้นะคะ จากนั้นก็เกี่ยวไหมผ่านหลักแรกนะคะ แล้วก็มาที่ห่วงบนเข็มค่ะ ก็จะเสร็จแถวแรกนะคะ ส่วนแถวต่อๆไปนะคะ ก็จะขึ้นด้วยโซ่หนึ่งเหมือนกัน ทุกแถวเลยนะคะ หลักแรกเราก็จะถักลงในหลักแรกของแถวที่แล้ว ซึ่งก็คือหลักที่เราถักเลื่อนห่วงไปนะคะ มาดูแพทเทิร์นของชิ้นส่วนตกแต่งทั้งหมดกันนะคะ โดยสัญลักษณ์ X ก็คือการถักควักธรรมดาหรือคอทอค่ะ ส่วน V นะคะก็คือการถัก X สองครั้งลงในหลักเดียวกันค่ะ ส่วนตัว A นะคะก็หมายถึงการถักสองหลักรวบห่วงนะคะ เพื่อเป็นการลดขนาดของงาน ส่วนตัวเลขที่อยู่หน้าวงเล็บนะคะ เช่น หก แล้วก็วงเล็บ เอ็กซ์ วี นะคะ ก็คือหมายถึงถัก เอ็กซ์ วี ทั้งหมด หก ชุดค่ะ สำหรับชิ้นส่วนหูนะคะ ก็จะใช้ไหมพรมสองสีค่ะ คือสีดำและสีเหลืองนะคะ สามแถวแรกจะใช้เป็นสีดำค่ะ ที่เหลือใช้เป็นสีเหลือง วิธีการเปลี่ยนสีไหมพรมนะคะ หลังจากที่เราถักแถวที่สามแล้ว เราก็ตัดไหมค่ะ เหลือไว้ยาวประมาณนี้นะคะ ก็ดึงไหมออกค่ะ แล้วเราก็จะต่อไหมเข้าไปค่ะ ด้วยการนะคะนำไหมสีเหลืองนะคะ มาไว้ด้านหลังชิ้นงานค่ะ โดยตรงนี้จะเป็นหลักแรกนะคะ เราจะแทงเข็มมาที่ทางขวานะคะ ของที่เราเลื่อนห่วงไว้นะคะ จากนั้นก็จะเกี่ยวไหมสีเหลืองนะคะ ขึ้นมาค่ะ แล้วก็เกี่ยวไหมพรมผ่านห่วงค่ะ ต่อด้วยเราก็จะถักแถวที่สี่นะคะ ก็คือถัก สิบสอง เอ็กซ์ ค่ะ หลักแรกนะคะ เราก็จะถักลงบนถักหลักแรกของแถวที่แล้วค่ะ โดย B ถักทับปลายไหมไปเลยค่ะ หลักสุดท้ายค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเลื่อนห่วงติดกับหลักแรกค่ะ ก็คือตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่ตำแหน่งที่เราต่อไหมค่ะ แทงเข็มไปที่หลักแรกค่ะ ก็จะได้แถวที่สี่มาแล้วค่ะ มาดูวิธีการถักลาย A กันนะคะ โดยจะมีอยู่ด้วยกันสองวิธีค่ะ มาดูวิธีแรกกันนะคะ ก็คือแทงเข็มไปที่หลักแรกค่ะ เกี่ยวไหมดึงขึ้นนะคะ แล้วก็แทงเข็มไปที่หลักที่สอง เกี่ยวไหมดึงขึ้น แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านทั้งสามห่วง อันนี้ก็จะได้ A แบบแรกนะคะ ก็มาดูอีกวิธีหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นแบบ invisible decrease นะคะ ก็คือแทงเข็มไปที่ห่วงหน้าห่วงเดียวนะคะ ของหลักแรกนะคะ แล้วก็แทงเข็มไปที่ห่วงหน้าของอีกหลักหนึ่งนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านสองห่วงนั้นค่ะ ได้สองห่วงนะคะ เกี่ยวไหมผ่านสองห่วงบนเข็มค่ะ ก็จะได้การถัก A แบบ invisible นะคะ ซึ่งผลก็จะเหมือนกันคือเป็นการถักลดขนาดของงาน ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะชอบแบบไหนนะคะ แต่ส่วนตัว B จะชอบแบบหลังนี้ค่ะ เนื่องจากว่าลายถักที่ได้นะคะ จะดูใกล้กับการถัก X มากกว่าการถัก A แบบแรกค่ะ ต่อด้วยการเย็บชิ้นส่วนต่างๆติดเข้าไปที่ตัวกระเป๋านะคะ โดยส่วนตาแล้วก็แก้มนี้นะคะ บีจะเย็บด้วยการเย็บแบบด้นถอยหลังค่ะ ส่วนตรงจมูกจะใช้เป็นผ้าสักหลาดนะคะ วิธีการเย็บถอยหลังนะคะ บีจะแทงนะคะ มาที่หลักที่ใกล้กับปลายไหมก่อนแบบนี้นะคะ เพื่อให้ตัวชิ้นงานตรงนี้มันดูเรียบมากขึ้นนะคะ จากนั้นก็จะแทงไปที่ตัวกระเป๋าในหลักที่ติดกับไหมนะคะ ปลายไหม แทงไปข้างหน้านะคะ แล้วก็แทงมาที่ตัวแก้มค่ะ แทงย้อนกลับมาหนึ่งหลักนะคะ แทงไปที่ด้านข้างของตัวกระเป๋านะคะ ก็แทงขึ้นมาที่ตรงส่วนแก้มค่ะ ก็แทงย้อนหนึ่งหลักค่ะ ก็จะเป็นการเย็บแบบถอยหลังหรือว่าด้นถอยหลังนะคะ แทงมาที่แก้มนะคะ แทงย้อนกลับมาหนึ่งหลักค่ะ ไปข้างหน้านะคะ ก็จะเย็บแบบนี้ไปตลอดจนชิ้นงานปิดสนิทค่ะ สำหรับปากนะคะ ก็จะใช้เข็มหมุดปักเป็นรูปโค้งของรูปปากนะคะ แบบนี้ค่ะ โดยบีจะใช้เข็มทั้งหมดห้าเล่มนะคะ จากนั้นก็จะใช้ไหมสีดำแบบนี้นะคะ มาวางไว้เป็นรูปปากนะคะ เอาเข็มหมุดปักไว้ด้วยค่ะ แล้วก็ใช้ปลายเข็มนะคะ แต้มกาวมาทาตรงใต้เส้นไหมพรมค่ะ จากนั้นก็เอาเข็มหมุดทั้งหมดออกนะคะ ส่วนปลายไหมทั้งสองข้างเราก็เก็บไว้ด้านหลังชิ้นงานค่ะ ส่วนของหูนะคะ วิธีการเย็บก็บีได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ลิงก์ของคลิปดูได้ที่เพิ่มเติมใต้วิดีโอนี้ค่ะ ส่วนเทคนิคนะคะที่ทำให้หูมันตั้งได้นะคะ เราต้องใช้ วัสดุที่แข็งหน่อยนะคะ เช่นพลาสติกขนาดที่ไม่ใหญ่นะคะ สอดเข้าไปที่ระหว่างช่องว่างระหว่างลายถักนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทากาวติดเข้าไปให้ติดกับด้านหลังของกระเป๋าค่ะ หูกระเป๋าของเราก็จะตั้งได้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะ ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็แชร์กันเยอะๆด้วย โครเชต์ใครๆก็ทำได้ สวัสดีค่ะ